นี่เอามานี่พี่บอกให้เอามานี่นี่ของหนูนะ พี่ข้าวฟ่าง
เกิดอะไรขึ้นนะข้าวฟ่าง
เอาไปป้ายนะสิไม่ยอมแบ่งขนมให้ผม
ไปไปมาแย่งขนมพี่ข้าวฟ่างทำไม
แค่ขนมโตเกียวไส้กรอกพันเบคอนเนี่ยแบ่งให้พี่เขาฟ่างเขาไม่ได้ยังไง
ป๊าป๊าคะแต่ขนมนี้มันเป็นของหนูนะคะพี่ข้าวฟ่างกินของพี่ข้าวฟ่างหมดแล้วและพี่ข้าวฟ่างก็มาแย่งของหนูค่ะ
ข้าวฟ่างที่หนูแย่งของน้องจริงหรือเปล่าลูก
จริงครับผมกินหมดแล้วขนมโตเกียวไส้กรอกพันเบคอนมันอร่อยมากแล้วผมอยากกินอีกอะครับ
ข้าวฟ่างป้าตาว่าหนูควรขอโทษน้องนะลูก
เอ๊ะทำไมต้องเสียงดังใส่หลานฉันด้วย
เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่ต้องขอโทษหรอก
พี่แชมป์เอาขนมโตเกียวไส้กรอกพันเบคอนไปให้น้องกินไปลูกไปพี่สีคะพี่เสือคะทำแบบนี้มันถูกแล้วเหรอคะนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคะผู้หญิงกับผู้ชายก็เท่าเทียมกันนะคะ
พี่ก็แค่อยากให้พี่น้องเขาเสียสละให้กัน
แล้วทำไมเป่ยเป้ยต้องเป็นคนเสียสละด้วยล่ะพี่การเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่การเป็นคนดีของสังคมมันไม่ได้จำกัดเพศพี่เสือกับเยสีเห็นด้วยใช่ไหมคะ
แต่พี่น้องแบ่งปันกันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอ
แต่การแบ่งปันนั้นต้องเกิดจากความเต็มใจนะคะพี่